จากกรุงเทพมา 5 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ถึงชุมชนบ้านนาต้นจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณจะมาพักโฮมสเตย์เนี่ยติดต่อมาตรงกลางได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะกระจายแขกที่พักไปสู่โฮมสเตย์แต่ละที่นะครับ เป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับ และวันนี้เราก็ได้บ้านอาชิโฮมสเตย์ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ที่ทำโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งจริงๆก็เป็นบ้านที่เขาแบบเป็นบ้านของคนในชุมชนนะแปลงมาเป็นโฮมสเตย์ซึ่งดูแล้วก็สะอาดสะอ้านสวยงามมากเลยนะครับ ต้องขอบคุณยางโตโยไทยจริงๆเลยนะครับ ที่ให้ยางรุ่น Proxes CR1 ขับมาถึงสุโขทัยเนี่ยนุ่มเงียบราบรื่นเจอฝนตกนิดๆก็ยังควบคุมได้อย่างปลอดภัยนะครับ ขับจนคนนั่งนั่นหลับไปเลยนะครับ ขอบคุณยางโตโยไทยจริงๆครับ พอไปถึงปุ๊บเรียกว่ามีเหมือน welcome มีผลไม้จัดเตรียมไว้ให้มีน้ำดื่มใส่ขันนะครับ ก็ได้มาเจอพี่แหม่มนะครับ ซึ่งเขาเป็นเจ้าของโฮมสเตย์
การทำที่พักโฮมสเตย์ทำมาตั้งแต่ปี 2549 ค่ะ ก็นับได้ก็ประมาณเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ โดยที่มีแม่ประธานนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งนะคะ แล้วก็มีบ้านแม่ขึ้นมาเป็นหลังแรกเนาะ บ้านแม่เสงี่ยมหลัง2หลัง3ก็
ก็หลายๆหลังรวมกัน
ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนาะ เราก็คิดหัวละ 650 บาท ก็จะมีอาหารเย็น
ครับ อาหารเย็น
อาหารเช้า
ครับ
นอนพัก1คืน
ครับ
กิจกรรมอื่นๆเป็นกิจกรรมเสริม
แล้วชุมชนบ้านนาต้นจันเนี่ยชื่อเขาได้มาได้ยังไงครับ
จริงๆแล้วชุมชนบ้านนาต้นจันนะคะเมื่อ
ครับ
200 กว่าปีนะคะ คือเราอพยพมาชาติพันธุ์เป็นไทยยวนนะคะเป็นโยนกนะคะ
ฮะ ไทยยวน ครับ
เราจะอู้เมือง แต่ว่าเมืองบ่มีเจ้าค่ะ มันจะมีหางเสียงคำว่าหนา มาถึงหมู่บ้านนี้ก็เขาก็มาเห็นว่าเหลือบไปทางไหนก็มีความสมบูรณ์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นไม้ แต่ว่าเห็นต้นไม้ชนิดหนึ่งอะค่ะ ที่ขึ้นอยู่ตามหัวไร่ปลายนานะตอนนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็คือต้นจันทร์
เพราะว่ามันมีต้นจันอยู่เยอะไปหมดครับตรงข้ามบ้านเราก็มีทางขึ้นเขาก็มีเรียกได้ว่าขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยต้นจันก็ยังแสดงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ด้วยนะครับก็เลยเป็นที่มาทั้งหมดของคำว่าชุมชนบ้านนาต้นจัน
ซึ่งวันนี้นะคะ พี่แหม่มเองก็ติดต่อไกด์ชุมชนเป็นไกด์นั่งรถอีแต๊กนะคะ
มาคราวนี้ได้นั่งรถอีแต๊กนะครับก็คือกิจกรรมที่ชุมชนบ้านนาต้นจันเขาจัดวางไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับคุณลุงครับวันนี้จะพาผมไปที่ไหนบ้างครับ
เดี๋ยวเราไปกินมะนาวน้ำผึ้งนะครับ
น้ำผึ้ง
แล้วก็จะไปสะพานทุ่งนา
โดยใช้รถอีแต๊กข้างหลังนี่เลยบาย
อาที่ ครับ
แล้วคุณลุงก็สตาร์ทเครื่องแล้วนะดูกำลังจะออกรถไปแล้วนะครับ
โอเคนะครับพร้อมนะครับ
โอเคพร้อมครับ
ลุย
ถ้าลุงยกล้อจะฮาเลยนะ
ครับ
นี่คือที่ที่มากินมะนาวน้ำผึ้งใช่ไหมครับลุง
ครับมะนาวน้ำผึ้ง
แล้วเก็บที่ต้นสดๆอย่างนี้เลย
เก็บต้นสดๆเลยครับ
ไหนโอ้ตรงนู้นมี
ครับตรงนี้ก็มี
โอ้โหลูกมันเริ่มเลยอ่ะ
อันนี้พันธุ์ไม่มีเมล็ดนะครับอันนี้
อ๋อมะนาวตาฮิติใช่ไหม
ได้ติ
มะนาวตาฮิติที่สุโขทัยนิยมมะนาวตาฮิตินะ
ครับ ครับผม
อยากกินมะนาวน้ำผึ้งแบบนี้มันทำให้เหมือนคืนความสดชื่นให้ร่างกายด้วย ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาเหนื่อยๆเนี่ยเขาจะเตรียมมะนาวน้ำผึ้งโรยเกลือแบบนี้แช่เย็นไว้ให้นักกีฬาข้างสนามนะครับ
อ๋อ
แล้วพอนักกีฬาเขาเล่นเหนื่อยๆมาเขาก็ไม่กินมะนาวนะไปกินแต่น้ำอย่างเดียวมะนาวหยอกหยอก
อืม เป็นไงครับ <laughs> เปรี้ยว
เฮ้ยอร่อยดีว่ะ
ๆครับ
คือเวลามันเปรี้ยวมันตัดกับหวานหวานนะครับแล้วเค็มๆอีนิดอ่ะมันเพลินเหมือนกันนะ
ครับ ป้องกันโควิด
ครับหลังจากเราได้ทานมะนาวน้ำผึ้งเสร็จแล้วนะครับเราก็นั่งรถอีแต๊กไปถ่ายพระอาทิตย์ตกดินนะครับซึ่งอยู่กลางนาเลยก็เดินตามลุงไปนะครับประมาณ200 เมตรนะลุงทิม
ครับผมประมาณ200 เมตรครับ นี่เป็นข้าวโพดของชาวบ้าน
ซึ่งก็เดินไปตามทางที่เขาจัดให้นั่นแหละเป็นสะพานที่คนในชุมชนช่วยกันสานไม้ไผ่นะครับเพื่อเป็นจุดท่องเที่ยวที่เขาจะให้นักท่องเที่ยวไปถึงแล้วก็มีสปอตในการถ่ายรูปเพื่อที่กระจายรายได้ไปสู่ชุมชนด้วยนะครับคือบรรยากาศรอบด้านนะครับเขียวมากๆเลยนะครับแล้วเขาสร้างสะพานเดินผ่านกลางนาแบบนี้ครับก็เรียกว่าแบบ Amazing นะมีเวลาวันหนึ่งเนาะ2 ชั่วโมงนั่งรถอีแต๊กอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถไปเที่ยวทั่วบ้านนาต้นจันได้นะครับมาได้ทุกช่วงอายุเลยเด็กก็มาได้คนมีอายุก็มาได้นะเพราะงั้นมาได้ตามสบายเลย นั่งรถอีแต๊กนี่แหละกลับมาถึงโฮมสเตย์นะครับพอเดินเข้ามาในโฮมสเตย์ปุ๊บพี่แหม่มเขาก็มารอแล้วจัดเตรียมสำรับตอนเย็นไว้ให้เรานะครับคือมาเป็นโต๊ะใหญ่ๆเลยแบบให้อาหารเยอะมากในนั้นประกอบด้วยอาหารถิ่นแล้วก็อาหารกลางๆนะครับซึ่งอาหารถิ่นในวันแรกที่เราไปกินก็คือพระเอกของเราของทริปนี้เลยนะครับก็คือน้ำพริกซอกไข่น้ำพริกซอกไข่นะเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลย เดี๋ยวลองดูรสชาติเป็นยังไงทำอย่างนี้เลยลักษณะพริกซอกไข่เนี่ยมันไม่เผ็ดเกินไปนะแล้วแบบมันเค็มนำหวานตามเผ็ดนิดๆนะครับกินกับข้าวกินกับผักเครื่องเคียงเนี่ยอร่อยมากเลยกินลาบคั่วเป็นสิริมงคลนะครับมีโชคมีลาภ
ไวเลต
ครับ อร่อย ใครมาอยากกินอะไรก็ เลือกกินตามที่ถนัดได้เลยแล้วว่ามากี่วันเขาก็ทำอาหารให้ใหม่ทุกวันนะครับไม่ซ้ำกันมากินข้าวครับผม ตื่นมาตอนเช้านะครับวันที่2ก็ได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเขาจะมีรถกระบะมารับพวกเราไปซึ่งก็เป็นไกด์ชุมชนเหมือนเดิมนี่ครับตอนนี้ก็ 4:40 แล้วไปขึ้นดอยห้วยต้นไฮอากาศตอนนี้นี่เย็นมากนะครับทุกคนแต่งตัวมาเหมือนแบบรู้ว่าเย็นอะทางก็ลัดเลาะไป ระหว่างหมู่บ้านนะครับพระจันทร์ยังแบบวิ่งอยู่เลย ตอนนี้ถึงทางขึ้นจุดชมวิวแล้วแหละยังมืดไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวลองใส่กบให้เขาก่อนเกิดมาเพิ่งเคยแล้วเนี่ยผมก็นึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องกิจกรรมสบายๆนะครับแต่ว่าทีมก็บอกว่าให้ใส่รองเท้าเดินป่าไปด้วยที่ไหนได้พอไปถึงเป็นการเดินขึ้นเขาไปอีกกิโลหนึ่งนะครับแต่เป็นเขาที่มีทั้งความชันความเรียบอยู่ด้วยกันมือสมัครเล่นแบบผมซึ่งไม่เคยเดินเขาเนี่ยไปได้อันเนาะเนี่ยครับแปลว่าแค่นั้นแหละ แต่ตอนนี้อันนะโอ้ย ระหว่างทางเขามีจุดให้พักนะทุก50 เมตร100 เมตรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูจากทรงผมแล้วเนี่ย ทุกจุดดีกว่า ไป ครับแล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะถึงยอดข้างบนเนี่ยเขาต้องเคาะบอกข้างล่างหน่อยว่าข้างบนมีคนอยู่ด้วยนะ ครับตอนนี้พี่นำทางเราเนี่ยเขาไปทางซ้ายนะไปตัดต้นไม้ไผ่มาเพราะข้างบนจะมีเหมือนแบบต้มน้ำร้อนในกระบอกไม้ไผ่ทำทุกอย่างในกระบอกไม้ไผ่อะพอขึ้นไปถึงแล้วเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมอีกก็มีการปิ้งขนมปังโดยใช้ต้นไผ่คีบนะครับกินโอวัลตินกินกาแฟเนี่ยโดยใช้กระบอกไม้ไผ่ซึ่งของเก่าที่กินแล้วเขาไม่ได้ทิ้งนะเขาก็จะเก็บเป็นฟืนเป็นอะไรในการไปใช้ครั้งต่อไปนะครับ ขึ้นมานี่มันเหนื่อยมากเลยนะสำหรับผมนะแต่หลังจากเติมโอวัลตินเข้าไปก็เริ่มรู้สึกสดชื่นแล้วนี่ข้าวขนมปังมันหนีบกับไม้ไผ่นะครับแล้วก็เอาไปปิ้งเองในกองไฟแบบนี้ ย่างอะไรก็ตามว่าอย่าพลิกบ่อย
เพราะเดี๋ยวเผ็ดนะพี่
ครับผม เดี๋ยวขนมปังน้ำหน้าเลยอันนี้ได้แหละอุ้ยอันนี้ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้พี่โอบอกว่าอย่าพลิกบ่อยใช่ไหมครับ
นึกว่าไม่กินก็นู่นเลยอีคำแก้ว
แล้วถ้าไม่พลิกบ่อยจะเป็นยังไงนะพี่โอ
ไม่สิครับพี่ มันเป็นรูปเพื่อการถ่ายทำถ้าผมไม่ทำอย่างนี้พวกพี่จะรู้ว่าขนมปังมันปิ้งไหม
อ๋อไม่ได้คอนเทนต์อีก
มีลายเห็นนะ
ถูกต้องลายสวย
อย่าตัดไปลงนะพี่ไอายครับ ทุกคนอาจคิดว่าไม่มันไม่ไหม้นะ กับกาแฟแล้วตอนนี้ก็6 โมงครึ่งพอดีขึ้นมาก็มีขนมปังปิ้งมีโอวัลตินมีกาแฟ ก็ได้อารมณ์อยู่นะ เราก็ดื่มด่ำบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นกันอยู่พอประมาณก็ได้มาทำกิจกรรมหนึ่งคือการปลูกป่าการยิงหนังสติ๊กคือเขาจะเอาเม็ดมะค่าเนี่ยคือเหมือนว่าเป็นผลของต้นมะค่านะครับมาให้เราใส่หนังสติ๊กแล้วก็ยิงออกไปนะครับเหมือนพอขึ้นมาเนี่ยก็ได้ปลูกป่าไปด้วยปลูกปีนี้มาดูปีหน้าไปนี่ครับ เม็ดมะค่า ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีจุดยิงให้นะไม่ใช่ยิงสุ่มสี่สุ่มห้านะ
พี่โอยิงหนังสติ๊กเป็นไหมครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกแหละ
ซ้ายหน่อย
ปั๊บดีดเข้าหน้าตัวเองเอานะ
ไป
โอ๊ย
เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่นะ
ไปไกลอยู่นะ
ได้ยินเสียงคนร้องโอ๊ย
เด็กๆสมัยนี้เขาจะรู้จักหนังสติ๊กไหมนะ
ดูลอยลอยลอย อะไรลอย
โอ้ยนี่ไปโคตรไกลเลย นั่งรถกระบะพี่เขากลับมาระหว่างทางวันนี้อากาศเย็นมีฝนตกปล่อยๆด้วยนะครับเพราะงั้นก็นั่งตากฝนกันมานิดนึงนะครับก็นั่งมาถึงระหว่างทางปุ๊บพี่ไกด์เขาก็ส่งเราเป็นอย่างดีหลังจากนั้นก็เข้ามากลับมาในโฮมสเตย์นะครับซึ่งข้าวเช้ามาเหมือนเดิมมาเป็นโตกใหญ่อลังการเหมือนเดิมนะสำหรับความประทับใจผมนะมาถึงปุ๊บอาหารไม่เกิน10 นาทีมาวางข้างหน้าเราแล้วนะ
ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือยำใบบอนนะคะ
ครับ
อาหารชาติพันธุ์เราได้รับรางวัลมานะมีคุณสมบัตินอกประเภททางยาอยู่แล้ว เราก็มากินกับพวกเครื่องเคียงพวกหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาหารถิ่นเหมือนกันซึ่งปีหนึ่งก็ได้กินแค่ครั้งเดียวนะคะ
ครับครับ ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าซ่างวม
สร้างงวม
มันก็จะเป็นใบอย่างเงี้ยจ้ะใบงวมนะคะ มันกึ่งฝักกึ่งใบนะคะแล้วก็ปีหนึ่งก็จะออกช่วงฤดูกาลนี้เท่านั้นนะคะ
ซึ่งอันนี้ก็มีสรรพคุณทางยาด้วยป่ะครับ
สรรพคุณทางยาอันนี้ก็จะเป็นแบบเสริมสร้างวิตามินซีค่ะรสชาติจะออกเปรี้ยวๆค่ะ
อ๋อโอเค ยำใบบอนถ้ามาคลุกกับข้าวนี่คือได้แบบหลายๆจานเลยเพราะรสชาติแบบเข้มข้นเค็มๆนิดนึงหวานหน่อยนึงมีหมูอยู่ตรงกลางนะครับแล้วใบบอนก็จะนุ่มๆเหมือนกานาชายอ่ะคราวนี้ลองส่างงวม ใบเขาจะเปรี้ยวๆเหมือนที่พี่แหม่มบอกนะครับแล้วก็แบบเอามาคลุกกับน้ำยำเปรี้ยวๆอ่ะอาหารที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะเรียกได้ว่าเป็นมื้อเช้าที่ฟินอีกมื้อหนึ่งเลยนะครับ และที่โชคดีที่สุดของการมาทริปนี้นะครับคือการได้เจอแม่เสงี่ยมเรียกได้ว่าเป็นบุคคลต้นแบบของที่นี่นะครับผมเชื่อว่าเป็นบุคคลต้นแบบของประเทศด้วยซ้ำไปนะครับในการพัฒนาออกมาให้ชุมชนบ้านนาต้นจั่นแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เขามาทำน้ำพริกซอกไข่แล้วมาอธิบายสิ่งที่เขาทำให้เราฟังหลังจากการทำน้ำพริกซอกไข่นะครับคราวนี้น้ำพริกซอกไข่มันมีความเป็นมายังไงมันมีอยู่ที่ชุมชนนี้นานแล้วป่ะฮะหรือว่าซอกไข่แปลว่าอะไร
นานแล้วนานแล้วตั้งแต่เราเริ่มทำกลุ่มแม่บ้านทอผ้าแล้วก็ต่อยอดมาเป็นท่องเที่ยวเนาะทีนี้เราก็เอาขึ้นโตเป็นอาหารมื้อแรกของที่นี่คือน้ำพริกซอกไข่จิ้มกับผักพื้นบ้านธรรมชาติค่ะ
อ่ะเริ่มเลยจ้ะแม่
กระเทียมนี่ก็ใส่ไปเยอะๆเพื่อให้มันหนัวนะ
ฮะ
เออ
ครับ
พริกกับกระเทียมเนี่ยโขลกนะคะโขลกพริกโขลกกระเทียม
ครับ แม่เก่งมากเลยนะผมไปชุมชนมาโหแม่ทำไว้แบบครบเป็นระบบเลยนะ
ค่ะก็แม่เสงี่ยมเนี่ยก็โอ้โหบุกเบิกมาเนาะทีนี้มาตอนหลังเนี่ย ลูกหลานสานต่อเนาะเมื่อก่อนแม่เงี่ยมทำก็ไม่มีอะไรโทรศัพท์ยาวแค่คืบนี่ฮัลโหล ลากเสาขึ้นล่อนหาขึ้นเนี่ยตอนหลังนี่เขาเป็นโลกโซเชียลเนาะพอนักท่องเที่ยวมาเนาะ
<laughs> ค่ะ
เขาก็บอกต่อคนก็มาแล้วมาอีกอาหารเราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนวันนี้แกงนั่นวันพรุ่งแกงนี่วันลืนแกงนี่แต่มื้อแรกนี่ก็ลาบน้ำพริกซอกไข่ผักต้ม
อ่า
เพราะว่าเจอกันเนี่ยก็ให้โชคให้ลาบเนาะ
ให้โชคให้ลาภนี่ต้องใส่ไข่ต้มนะแม่นะ
แล้วก็ใส่เกลือหน่อย
ใส่น้ำปลาหน่อยเนาะ
ใส่น้ำปลาให้มันพอที่ว่าคุกคิกคุกคิก
อ๋อเอาไข่ต้มลงไปตามลงไปเลยนะครับ
ตำซอกอะ
อ่ะซอกใหม่ซอกซอกตาม
ซอกแปลว่าตำแล้วก็มะนาวเนี่ยนะมะนาวอย่าลืมมะนาวสดสดนะใส่หอมแดงให้มัน
จ้ะ
อุ้ยทำไม่ยากแต่มันอร่อย คนไหนที่ทานเผ็ดไม่เก่ง จะได้เอาไข่
มาตัดเผ็ดเนาะ
ตัดเผ็ด
แม่แล้วกว่าจะทำมาถึงขั้นเนี้ยยากไหมโอ้โหเข้ามาพร้อมทุกอย่างทุกคนมีระเบียบช่วยกันหมดเลย
ยากมากต้องใช้เวลากว่าจะหล่อหลอมดวงใจมาเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยกว่าผู้คนจะเข้าใจเนี่ยเราต้องทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างว่าทำแล้วมันดีนะผู้คนก็ยอมรับหลายๆอย่างเนาะมันเชื่อมกันหมดหาข้อตกลงร่วมกันยอมรับในเสียงข้างมากแล้วก็ถือปฏิบัติเราทำมานานแล้ว17 ปีแล้วท่องเที่ยวอ่ะทีนี้ลูกหลานเกิดมาเขาก็เห็นตัวอย่างเห็นแบบมันก็ไป โดยอัตโนมัติ ลูกหลานได้กลับมาจากเมืองใหญ่ลูกหลานได้กลับมาช่วยกันดูแลชุมชนแล้วก็กลับมาได้อยู่กับครอบครัว
ไม่ต้องออกไปทำงานไกลๆเลยนะแม่
น้องๆหนูคุณตาคุณยายคุณป้าคุณพี่ทุกคนมีกิจกรรมหมดเลยเวลาลูกค้ามาก็มาต้อนรับกันคิดที่กระจายรายได้สู่ชุมชนนี้ก็เพื่อให้มันยั่งยืนถ้าเราคิดแต่ว่าเราต้องได้เราต้องได้นะไม่เผื่อใครนะมันจะไม่ยั่งยืนกระจายให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมดูแลกันอย่างเป็นธรรมอยู่กันอย่างเอื้ออาทรภูมิใจมากที่สุดที่ ทำตรงนี้มาตื่นมาแล้วยิ้มดีใจมาก ติดต่อที่ เพจโฮมสเตย์บ้านนาต้นจันเนาะหรือ 0884957738
สุดยอด
inbox เข้าไปเลย
สุดยอด
เดี๋ยวมีแอดมินตอบ
ผมไม่ต้องพูดต่อละคุณแม่พูดครบถ้วนนะครับใครอยากมาชุมชนบ้านนาต้นจันทำตามที่คุณแม่เขาบอกนะครับขอบคุณครับ
ผม
ครบถ้วน การเดินทางในครั้งนี้ครับจุกยางหลุดนิดนึงเลยแวะไปกริบนะครับเพื่อให้เขาเอาจุกยางและเช็คลมยางมาให้เรานะครับอาจจะมีหินหรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆปนเข้าไปในตัวจุกยางได้นะครับแล้วก็อาจทำให้ยางรั่วยางเสื่อมได้ด้วยนะเพราะงั้นเนี่ยสำคัญมากๆนะครับในการเช็คความเรียบร้อยก่อนเดินทางนะครับต้องขอขอบคุณกริบแล้วยางโตโยไทยมาณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจ ToyoTires Thailand ด้วยนะครับจะพาไปกินที่ไหนพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับติดตามกันที่ช่องของพวกเราได้เลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับตอนนี้โตโยไทยมี LINE Official แล้วนะครับสามารถสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้หรือ แอด LINE Official Account ToyoTires Thailand บอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆและกิจกรรมสุดพิเศษรอเพื่อนๆอยู่ครับ
Toyo Tires.